สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะมาทำเต้าหู้ทอดผัดพริกเกลือนะครับ ไปดูกันเลยครับ มีเต้าหู้ไข่นะครับ 3 หลอด กระเทียม พริกขี้หนูสวน ต้นหอม รากผักชี แล้วก็ผงปรุงรสนะครับ แล้วก็น้ำตาลนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวเราติดไฟตั้งกระทะนะครับ แล้วก็ใส่น้ำมันพืชลงไป อันนี้เราไม่ต้องใส่น้ำมันพืชเยอะนะครับ เราใส่แค่ นิดหน่อยนะครับ พอทอดได้นะครับ เพราะว่า เราประหยัดน้ำมันพืชนั่นเอง ในส่วนของเต้าหู้ไข่แล้วก็มาหั่นเป็นท่อนๆ แล้วก็คลุกด้วยแป้งมันสำปะหลัง เพื่อให้ซับน้ำนะครับ เวลาทอดเนี่ยมันจะได้ไม่กระเด็นมากนะครับ ส่วนอันนี้นะครับเป็นกระเทียมรากผักชี แล้วก็พริกขี้หนูสวนนะครับ ถ้าเกิดใครชอบเผ็ดมากก็ใส่พริกเยอะๆเลยนะครับ มีต้นหอมแล้วก็ต้นผักชี ส่วนเครื่องปรุงก็จะมีเกลือนะครับ แล้วก็ผงปรุงรสนิดหน่อย น้ำตาลนิดหน่อย โอเค เมื่อน้ำมันร้อนแล้วนะครับ เดี๋ยวผมก็จะใส่เต้าหู้ลงไป อันนี้แล้วแต่คนชอบเลยนะครับ ถ้าเกิดชอบที่ เกรียมๆหน่อยนะครับ เราอาจจะทอดนานหน่อยนะครับ ถ้าเกิดใครชอบที่แบบว่าเอ้ย แบบไม่ต้องเกรียมเท่าไหร่ ก็อาจจะแบบว่าทอดมาไม่ต้องนานนะครับ รสชาติของเต้าหู้นี่ก็จะกรอบนอกนุ่มในนะครับ ใช้ไฟอ่อนๆนะครับ ก็ทอดไปเรื่อยๆนะครับ กลับด้านนะครับ ให้สุกทั่วถึงนะครับ ให้มีความกรอบ ทั่วนะครับ เริ่มจะเป็นสีเหลืองทองนะครับ นี่ครับโหน่าทานมากนะครับ พอเสร็จแล้วนะครับ เราก็ตักขึ้น มาพักไว้นะครับ ให้สะเด็ดน้ำมันหน่อยนะครับ เราได้แล้วนะครับ โอ้โห น่าทานมาก ว้าว นี่นะครับ น้ำมันก็จะเหลือที่กระทะนะครับ อันนี้เยอะไปนะครับ เราก็เทออกนะครับ เราจะใช้แค่นิดหน่อยนะครับ นิดเดียว เดี๋ยวเราจะ เอาพริกกับกระเทียม แล้วก็รากผักชีนะครับ ที่เราเตรียมไว้เนี่ยครับ แล้วก็พริกขี้หนูนะครับ เอาไปคั่วนะครับ คั่วให้กระเทียมเหลืองเลยนะครับ เวลาใส่รากผักชีเนี่ยมันจะหอมขึ้นมานะครับ เนี่ยครับ หอมมากๆนะครับ ขั้นตอนนี้ ยังไงลองไปทำทานกันดูนะครับ นี่นะครับคั่วหอมๆเลยนะครับ พอคั่วได้สักพักนะครับเราก็ปรุงรสนะครับปรุงรสด้วยเกลือสัก1หยิบมือนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดมีผงปรุงรสก็ใส่ไปนิดหน่อยนะครับก็1หยิบมือเหมือนกันนะครับ แล้วก็มีน้ำตาลทรายนะครับน้ำตาลทรายนี่ก็ นิดหน่อยนะครับ พอเข้ากันดีแล้วนะครับเราก็เอาเต้าหู้ที่เราทอดเตรียมไว้แล้วเนี่ยครับ ใส่ลงไป เอาไปพอคลุกๆนะครับ เพราะว่าเต้าหู้เราเนี่ยสุกแล้วนะครับทุกอย่างสุกแล้วนะครับ นี่ครับเราก็เอามาคลุกคลุกคลุก ก็เรียบร้อยแล้วเราก็โรยต้นหอมนะครับต้นหอมซอยนะครับแล้วก็ผักชีนะครับนิดหน่อยเข้าไป จะเพิ่มกลิ่นหอมนะครับให้น่ารับประทานยิ่งขึ้น นี่นะครับโอ้สีเหลืองทองนะครับน่าทานมาก เสร็จแล้วนะครับง่ายๆนะครับ ตักใส่จานเลยเดี๋ยวเอียง จานให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ เป็นเมนูที่ทำง่ายๆนะครับอีกเมนูนะครับแล้วก็ อร่อยนะครับ เด็กๆเนี่ยชอบมากนะครับ ยังไงนะครับถ้าเกิดทำให้เด็กๆทานเนี่ยก็ ไม่ต้องใส่พริกก็ได้นะครับ รสชาติก็จะออกกรอบนอกนุ่มในนะครับ นี่ครับ นี่ครับโรยตกแต่งนิดหน่อยนะครับ ยังไงนะครับถ้าเกิดชอบนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องด้วยนะครับ ถ้ามีเมนูที่ทำง่ายๆอย่างนี้อีกเดี๋ยวจะมาทำให้ดูนะครับสวัสดีครับ